ไม่ค่อยมีเวลาไปหาแม่คุณแม่คุณก็เลยมาหาเองซะเลยค่ะ เวลาแม่คุณมาหาเด็กๆเขาก็ดีใจไงเออแม่คุณให้ค่าขนม แต่จริงๆบ้านเราก็ไม่ได้ไกลกับบ้านแม่คุณเลยนะคะ แต่แม่คุณไม่ค่อยว่างหรอกค่ะแม่คุณเข้าสวน และคืนนี้ยังไงกันจ้าเด็ก ๆ เก็บสัมภาระกลับไปนอนห้องเดิมกันแล้วค่ะ ไปนอนห้องนู้นได้หนึ่งคืน คืนนี้ก็กลับมานอนห้องแม่กันเหมือนเดิมจ้ะ มีหลายคนถามว่ามีลูกผู้หญิงกับผู้ชายเขาเคยทะเลาะกันบ้างไหมโอ้ยบ่อยค่ะทุกคนคือเถียงกันบ่อยมาก แต่ก็ไม่ได้รุนแรงนะเขาก็มีเถียงกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกติแน่นอนค่ะ เป็นเรื่องที่แม่ๆก็ต้องรับมือกันนะคะ วันไหนไปโรงเรียนแม่จะให้เขานอนกันประมาณสามทุ่มครึ่งแต่น้องอ้ำวันไหนการบ้านเยอะก็นู่นเลยค่ะสี่ห้าทุ่มไปเลยยิ่งพี่เต็มจะเป็นคนที่ตื่นง่ายมากแม่เรียกแค่พี่เต็มคำเดียวพี่เต็มก็ลุกเลยนะคะ แต่น้องอ้ำเองก็ตื่นง่ายแต่อาจจะต้องเรียกหลายคำหน่อยแต่พอตื่นแล้วก็คือไม่มีงี่เง่ากันเลยค่ะ พร้อมไปโรงเรียนมาก คือเด็กๆที่บ้านจะต้องตื่นกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะเพราะรถรับส่งมารับไวมากรถพี่เต็มจะมารับตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะคะ คือหกโมงเช้าตอนนี้ฟ้ายังไม่เปิดเลยนะคะ ยังมืดอยู่เลย ส่วนน้องอ้ำก็จะขึ้นรถประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ช่วงเช้าก็จะวุ่นๆหน่อยเนอะมื้อเช้าเด็กๆจะไม่ได้ทานไปจากบ้านนะคะ แม่จะให้เงินเขาไปซื้อกินกันเองเขาอยากกินอะไรเขาก็ซื้อกินกันเองเลยค่ะ ส่วนกับข้าวที่บ้านนะแม่จะทำตอนกลางวันหรือไม่ก็ตอนเย็นเลยค่ะ แล้วแต่เนอะวันไหนสะดวกตอนไหนก็คือทำตอนนั้นเลยค่ะ